สวัสดีครับแซมมี่นะครับ จากช่อง TikTok นะครับแซมมี่ทอล์คธรรมะนอกกรอบ นะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเรื่องของไพ่นิมิตจิตติ นะครับ ก็เป็นคนสร้างไพ่ชุดนี้นะครับ การสร้างนะฮะ เราเราสร้างไพ่นะฮะนิมิตจิตตินะฮะเราทำสองเวอร์ชัน จริงๆเนี่ยทำเวอร์ชันเดียวนะครับก็คือเวอร์ชัน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แต่นะฮะ บังเอิญว่ามีมี เอฟ ซี เนี่ยที่เขาอยากจะมีไพ่แล้วเขา รายรับรายได้ไม่ถึงหรือว่าเขามีทรัพย์จำกัดนะฮะ เราก็เลยพิจารณานะฮะ มีมีออเดอร์ครบหนึ่งครบห้าร้อยชุดแล้วนะฮะเราก็เลยพิจารณาหยุด แล้วก็ทำเวอร์ชันที่สอง นะฮะดังนั้นเนี่ยความความแตกต่างกันนะครับก็คือเวอร์ชันที่หนึ่งเนี่ยเราเราเคลือบ พี วี ซี นะครับ แล้วก็หลังไพ่นะฮะจะมีรูปยันอุณาโลมเป็นปั๊มทองนะฮะไม่ใช่ปริ้นทองนะเป็นการปั๊มปั๊มทอง นะฮะ ส่วน เวอร์ชันสองนะฮะที่มีชื่อว่าเวอร์ชันวินเทจนะครับก็จะเป็นเคลือบ water base แล้วก็ไม่ได้ปั๊ม ปั๊มทองนะครับ ก็คือความต่างดังนั้นเนี่ยกล่องเหมือนกันอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่า เราทำกล่องเหมือนกัน เพราะว่าเราเราหยุดจำหน่ายไปแล้ว เราก็เลยทำกล่องเหมือนกัน นะครับ อันนี้คือสับสนหลายคนต้องขออภัย นะฮะดังนั้นนะฮะเรา รวมที่เรามาขายเยอรมนีด้วยนะฮะ ทั้งหมดก็เบ็ดเสร็จนะฮะเราเราสร้างทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชุด นะฮะเวอร์ชันหนึ่งขายหมดไปแล้วนะฮะตอนนี้เหลือเวอร์ชันสองนะฮะเวอร์ชันสองตอนนี้ขาย หนึ่งสองเก้าศูนย์ นะครับ มีทั้งหมดเก้าสิบห้าใบนะครับไพ่นิมิตจิตติ ตอนนี้เหลือไม่กี่ชุดแล้วครับตอนนี้ ผมไม่ได้อัปเดตในช่องนี้นะฮะแต่ไปขายใน TikTok นะครับ